เฮ้ย
ครับ
แค่ทางจะตรงเวลาไหม
ครับครับ
เร็วดิทำให้เร็วๆดิ มับ ลุก มับ หัวปักพื้นเร็ว เอามาเร็วไม่เอาท่านี้เอาขาชิด เอาขาชิด ทำไมไม่รักษาเวลา
นี่นะครับบริเวณที่เราจะมานี่คือ
เอาพี่บัวขาว
แมน
แล้วหัวหน้าเผ่าแกไปไหนวะ
เห็นบอกว่าจะตามมาแต่ว่า
พี่
เดี๋ยวรอครับ
มาแล้วครับมาครับ
เอ้ยมาแล้ว
ครับ
อ้าว
นัดกี่โมง
มาแล้วครับ บ่ายสองครับ
นี่กี่โมง
บ่ายสี่โมงครับ
หมอบ
ไม่รักษาเวลา
ดูเวลานาฬิกาก็มี
ขออนุญาตแก้ไขครับ
แก้ไขอีกแล้ว
แก้ไขกี่ครั้งแล้ว
แก้ไขตลอด
ครับ
ลุก
ขอบคุณครับ
เราเป็นไร
ทหารรบพิเศษครับ
เคยเป็นไหม
เคยเป็นทหารรบพิเศษครับ
เคยฝึกมากี่เที่ยวแล้ว
หลายเที่ยวครับ
ระเบียบทหารเขาทำยังไงกัน
เออ
ตรงต่อเวลาครับ
แล้วทำอะไรทำไมพุ่งเยอะอย่างนี้
เออ
ขออนุญาตแก้ไขครับ
แก้ไขได้ที่ไหนกี่เวลาจะให้กี่เวลาเนี่ยจะแก้ไขขนาดนี้ยุบได้เนี่ย
สิบห้าวันครับ
หมอบ
สิบห้าวันจะยุบหรือครับพี่บัวขาว
สิบห้าวันนับจากนี้ไปจะได้ลงกว่าเดิมไหม
ลงครับ
แล้วกี่เวลาเนี่ย ให้นัดกี่เวลากี่โมงกี่ยามเนี่ยเนี่ย
นัดบ่ายสองครับ
แสงแสงก็จะหมดแล้ว
มาช้าลุก ปั๊บ ลุก ปั๊บ นอนไง
ไง
กลางมุ้ง
กลางมง
กลางมุ้งขึ้นมาทำไมไม่รักษาเวลาเนี่ยให้
เนี่ยขน
พี่บัวมารอเนี่ย
ขนก็ยาวเนี่ย เนี่ยไอ้ขนก็ยาวหมดแล้วเนี่ย
ฮะ แบกโลกขึ้นมา
เนี่ย แบกแล้วเออ นี่นี่
ท่องฮอนฮูกถึงกอไก่เริ่ม
หอนงูออ่างลอจุลา
อ๋อมันใช่เหรอพี่ฮอนฮูกแล้วออ่างเหรอพี่
สอเสือ
ฮอนคู่มันออก
จอจาน
เออ
ลอเล่ง
เอาอยากเปลี่ยนท่าเหรอสันน่ะอยากเปลี่ยนท่าเหรอ ลุก
ลุก
เร็ว มา
หันหน้าไปทางไหนหันหน้าไปทางนี้
ครับ
ทางไหน
หันหน้าไปทางไหน
เห็นเห็นต้นไม้ข้างหน้าไหม
เห็นครับ
ไปเอามาสิบใบ
สิบไปครับ
สิไปเร็วๆวิ่ง
เก็บ เก้าแปด เจ็ด หก ห้าสี่สามมอบช้ามอบหัวหน้ามา หัวหน้ามาหัวมาเร็วๆหัวมา กระโดดกบมาเร็วๆดิพี่บัวแกรอนานแล้วเนี่ย
โดดกบเร็วๆ
กระโดดกบว่าทำอย่างนั้นเหรอ
รอนานแล้วเนี่ย
ฮะ ไหนมาดิดิเดี๋ยวเอาใบไม้มาดิ
นับดู ตรง ไปมาไม่ดิ
มามาเดี๋ยวนับกันนะครับเมื่อกี้ทางกี่ใบนะครับพี่บัว
นับนับ สิบใบ
สิบใบ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบเลยทำไมทำปฏิบัติเกินคำสั่งอะพี่ทำยังไงเนี่ย
เลย เนี่ยคนเรามันไม่ รักษาแบบระเบียบไม่ไม่รักษา
คือทำเกินคำสั่งนะเนี่ย
ความ
สั่งแค่สิบใบอ่ะ
นี่สิบใบแล้วเกินมาเท่าไหร่
เกินเกินอ่ะ
นับ
ให้โอกาส
นับ
เกินครับ
ให้โอกาสไหมอีกหนึ่งรอบ
เอาอย่างนี้
เอายังไงครับ
เขามีความตั้งใจ
อ๋อมีความตั้งใจ
ต้องถามกันว่า ทำไมมาช้า มีเหตุการณ์อะไรถึงมาช้ารถ
รถติดครับ
รถติด
ไม่วางแผนอันนี้คือข้ออ้าง
นี่อ้างไหม
ข้ออ้าง
เอารถอะไรมา
รถมอเตอร์ไซค์ครับ
จากไหนมาไหน
จากศรีสะเกษมาสุรินทร์ครับ
มีเหตุผลไหมอย่างเงี้ย
มีเหตุผลไหม
มีครับ
ถนนก่อสร้างหรือว่ารถติดไฟแดงหรือว่ารถติดควายเดิน
ถนนกำลังสร้างใหม่ครับ
ถนนก่อสร้างใหม่
สร้างใหม่
แล้วออกมาจากกี่โมง
เก้าโมงเช้าครับ
อุ้ยเก้าโมงเช้ามันเดินทางอะไรขนาดนั้น
เออมันมันนานไป
จากนู้นมานี้ จากนู้นมานี้ กี่กิโล
ยี่สิบแปดกิโลครับ
ยี่สิบแปดกิโล
อันนี้ไม่ใช่แล้ว
ขออนุญาตแก้ไขครับผิดจุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลครับ
เออผิดจุด
งั้นผมขออนุญาตนิดนึงได้ไหมครับพี่บัวครับ
อ่ะแล้วแต่
ขออนุญาตนิดนึงได้ไหมหมั่นไส้
มันไส้
ม็อบ
มาอีกแล้ว
นอนไง ลุก เร็วดิทำให้เร็วๆดิ ม็อบ ลุก ม็อบ หัวปักพื้นเร็ว เอามาเร็วไม่เอาท่านี้เอาขาชิด เอาขาชิด ทำไมไม่รักษาเวลาฮะ ทำไมไม่รักษาเวลา
ขออนุญาตแก้ไขครับ
สั่นเหรออยากเปลี่ยนท่าเหรอ อยากเปลี่ยนท่าเหรอ ลุก
ตูดนิ่มเลยตูดนิ่มเลย
ผมครับ
ดันมือนะเตรียม
เพียง
แองกะลูอ่ะรู้จักไหมถ้าตัวเงินตัวทองตะกายตึกทำยังไงรู้จักไหม
อยากครับ
เดิน
อ่ะเดินก่อนอ่ะเดินก่อน
เดินพลังแขนมีไหม
อันนี้เขาเรียกว่าท่าอะไรครับไถนาเหรอ
ใช่อันนี้ไถนา
อันนี้ไถนา
เดิน
เออ
เออนี่เดิน
เออ
ฮึบ
เอาแองกะลูแองกะลูท่าเตรียม
เยี่ยม
เตรียมยังไง พี่บอลมันไม่ได้เลยเตรียมตรงนี้
ขาต้องชิดมือ
ขาต้องชิดเอออ่ะ สองยก
สองยก
ปฏิบัติ
หนึ่งสองสามหนึ่ง
ขาขา
หนึ่ง สองระวัง
เออ
หยุด
ฮึบโอ้ยลุก
ลุก เอาเอาพุ่งหลัง
ผมครับ
อยากอยากดูพุ่งหลัง
เฮ้ยเขาบอกว่าอยากได้พุ่งหลังว่ะ
เออพุ่งหลังขอแบบ
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยพุ่งหลัง
สิบยกภายในยี่สิบวิ
ครับ
พร้อม
พร้อม
อึ๊บ
อึ๊บ
สิบเก้าสิบแปด
สิบแปด
เอาทำไมไม่ได้ยินเสียงนับอ่ะมันกี่
เฮ้ย
สอง
ยกแล้วเนี่ย
นับไม่มีเฮ้ย
สาม สองสาม
โอ้โห
สี่หนึ่ง
เฮ้ย
สองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่ง
ไม่
โอ้
สอง
น่าจะทัน
โห
สาม
เวลาดูแล้ว
เจ็ดหนึ่ง
เอาแถวตรง
สอง
ตรง โอเค
เห็นความตั้งใจ
เห็นความตั้งใจว่ะ
อย่าหายใจแรงดิ
ถือว่า ร่างกายฟิตมาดี ใช้ได้
ได้ได้เนาะแต่ต้องลดหุ่นนิดนึงไหมครับ
แต่ต้อง หุ่นต้องลดลงมันได้ ได้
ขอบครับ
ได้
ขอบครับ
ที่ทางจะตรงเวลาไหม
ขอบครับ
ตรงเวลาไหมเออ
ขอบครับ
นี่ดู
เฮ้ยมีอารมณ์หรือเปล่าเนี่ย
ดูมันต้องอย่างนี้
เออ
ครับอย่างนี้ครับ
เนี่ย
อย่างนี้
ต้องอย่างนี้
เข้าใจไหมอย่างนี้ไม่ได้
ครับแก้ไขครับ
แก้ไข
แก้ไขนะ
ครับ
เห็นไหมมันใหญ่อย่างนี้หมดอันนี้ไม่ใหญ่ด้วย
อ๋อนี่ไม่ใหญ่ด้วย
เออ
โอเค
ไม่ดีนะอย่างเงี้ย
คราวนี้ถือว่าให้อภัยแล้วพี่บัวขาวนะครับ
ได้
ให้อภัยไป
เขารอตั้งเที่ยงแล้วเนี่ยรู้ป่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยถ้า
ต่อไปเราจะลงไหน
ถ้าได้ยินเสียงอึ๊บหรือต้องหายไปจากตรงนี้นะ
ทราบ
ห้ามอยู่ตรงนี้
ห้าม
ทราบ
ให้หายเร็วที่สุด
พร้อมยัง
พร้อมครับ
อึ๊บอึ๊บช้าหมอบกลับมากลับมาเร็วๆ กลับมานี่ หมอบลงไป ทำไมช้า ลุก ให้โอกาสแก้ตัวอีกหนึ่งรอบ
แวบ
อ๊บ
หายไปโอเค ป่ะ
โอเค พี่นพขอโทษนะครับพี่พี่บัวขาวขอบคุณครับเป็นยังไงเหนื่อยไหม
โอเคครับเมื่อกี้เมื่อเฮากับรวมสนุกนะครับ
สนุกสนานซื้อ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากทดสอบร่างกายเพิ่นนะ
อ่
ครับว่ายังดีอ
เออ
า
ยู่ไหมครับ
เออว่าผมพี่ ลองร่างกายผมดูหน่อยมันแบบถ้าถ้าทหารที่พวกเราไม่เคยฝึกมาใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ครับ
ว่าเวลาทหารเขาโดนแบบ
อ่า
ทำโทษเนี่ยเขาทำไปยังไงผมจะฝึกได้ไหมอะไรเงี้ย
ใช่ ก็ก็
น้องหัวหน้าเผ่าเพิ่นก็เลยอยากลองเบิ่ง
อยากลองเบิ้ง
จะลองดูครับผม
ก็บากาโอเคเนาะเห็นได้นะครับเนาะแข็งแรงอยู่
ว่า เออเนี่ยขนาดเพิ่นหุ่นจังซี่นี่เพิ่นมีมีความลองว่องไวแคล้วคลาด
ครับ
เอ่อของแคล้วแคล้วคลาดไอ้แคล้วว่องไวมาก
ครับ อ่
ครับ
นะครับการการการที่ทำออกกำลังกายถ้าพวกนี้เราก็สามารถที่จะเอาไป
า ครับ
ฝึกแบบมวยได้เด้
โอ้แบบมวยก็ได้ไหมครับ
แบบมวยก็ได้
ซ้อมมวยได้ใช่ไหมครับ
เออแบบมวยมันเราฝึกปุ๊บมันก็มีค่ามีวิดพื้นโอ้สิบยี่สิบแต่ว่ามันจะเป็นเซตของมันเซตเขาเขาจะจับเวลาเซตหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
ตั้งไว้ สองนาที
ครับ
อ่ะภายในเซตนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งระบบมีอ่ะห้าเซต มีลูกงอกวิ่งกลับไปมาภายในสองนาทีจะทำทันไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ เหมือน circuit อะไร
อ๋อเหมือนกัน
มันสกิลอะไรใช่
ประมาณนั้นอ่า
เหมือนกัน
เหมือนกันเห็นไหมแต่ว่าปุ๊บทำไมเนี่ยมันยังเหนื่อยได้เห็นไหม
โอเค อ่า
มันยังเหนื่อยระบบการหายใจเขาจะดี
อ๋อ
เห็นไหม
ก็ก็สรุปแล้วก็คือคลิปนี้เราไม่ได้มีเจตนามาแกล้งหัวหน้าเผ่าแต่อย่างใด
แต่หัวหน้าเผ่าเพิ่นอยากลองเบิ่ง
นะครับ อยากลองเบิ้งเลยซื้อ
อยากลองอยากลอง
อยากลองเบิ่ง
อยากลองร่างกายครับ
อ่าโอเค
เนี่ยก็คือการทดสอบร่างกายอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ได้ลองแล้วนะโอเค
ครับ
ได้ลองแล้วนะโอเค
ยัง
ครับ
นะ
อ่าต่อไปจะลง
ผมครับ
โอเคลงน้ำแล้ว
น้ำแล้วนะ
ครับ
นะ
โอเค
ลงน้ำครับผมครับ
มา โอเคการ